สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว วันนี้มีเมนูนำเสนอล้างมือแล้วนะคะ ล้างมือแล้วอย่าดราม่านะคะ ล้างมือเรียบร้อยวันนี้เราจะมาทำส้มผัก ผักดอง ผักดองกระหล่ำใส่ต้นหอม ผักแพงแพงพี่น้อง ทีเนี้ย เรานึกอยากกินเนาะ พอเรานึกอยากกินจ้าพี่น้อง เราก็เคยทำมาหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ เราไปดูในช่อง YouTube การวิธีทำให้ผักดองได้กินคั้นเช้า ได้กินเย็นก็มาดูกัน วันนี้ยายอ้อยนำเสนอใส่ ตามที่ยายอ้อยเคยได้ไปบ้านนะเขาเรียกส้มตีนนะส้มตีน ก็คือเอาเอ็นแก้วของหมูมาเป็นส่วนผสมในการเป็น เป็นอ่าผักดองด้วย แม่แม่ไป แม่ไปบอกกบเขาบอกแม่ไปบอกกบครับ เราเอา อ่าเอ็นข้อข้อเอ็นตีนหมูเนาะ แต่ส่วนส่วนทางบ้านสกลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ได้หมดเลยจ้ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น อ่าตีนหมูตีนวัวตีนควายได้หมดเลยจ้ะ อยากกินตีนอะไรก็เอาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ยายอ้อยก็มาทำนำเสนอแล้วทีเนี้ยสูตรที่เป็นไว ทำเช้าได้กินเย็นก็เป็น ต้มน้ำ อันนี้คือเป็น น้ำผักอ่า น้ำต้ม ของ ข้าวสวยเนาะ เราก็จะแช่ไว้ในอุณหภูมิเพราะว่ายายอ้อย คั้นแล้วยายอ้อยนึกได้ว่ายายอ้อยจะต้องทำคลิป เออ ถ้ารสชาติมัน ยังไม่นัวเราก็สามารถเติมได้พี่น้องยังไม่นัว ยังไม่นัว ยังไม่นัวก็เติมเค็ม อันนี้สูตรนี้ เราไม่ต้องทำเค็มมากนะพี่น้องเนาะของยายอ้อยจะมีใส่ มะเขือ กระหล่ำ ต้นหอมนิดหน่อย ก็มีตะ กระหล่ำต้นหอมมะเขือ เขือเปราะเขือขาวเนาะเอาใส่เพราะว่ายายอ้อยชอบเป็นเป็นส่วนตัว เราจะชอบดองไว้กิน นึกถึงเมนูบ้านๆนึกนึกถึงเมนูบ้าน อีสานยายก็จะ เอามาทำกินอย่างนี้ กิมจงกิมจิยายบ่ชอบหรอกจ้ะ โอเค เราก็จะเอาไว้อุณหภูมิปกติ คือไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นเนาะพี่น้อง เขาบอกไม่ต้องไปใส่ตู้เย็น ถ้าใครไม่ชอบกินเปรี้ยวมาก ส่วนส่วนยายอ้อยเนี่ยไม่กินเปรี้ยวมากค่ะเพื่อนๆ ยายก็จะประมาณ บ่ายๆยายก็น่าจะ โอเค โอเคในรสชาติของความ ไม่เปรี้ยวมาก แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็เย็นหรือพรุ่งนี้เช้านะ เอาไว้เป็นกับแก้ม แก้มเหล้าดีนักเลย พี่น้องจ๋า ฝากไว้ด้วยนะจ้าเรามาลองทำสูตรของเขาบอกสูตรเร่งด่วน คือต้มน้ำอุ่นใส่ เราจะมาดูผลงานว่า มันจะโอเคไหมกับที่เรา แต่ส่วนใหญ่ในช่อง YouTube เขาก็ คือเขาทำเป็นผลสำเร็จนะเนาะพี่น้องเขาค่อย มาบอกกล่าวเราอยู่ใน มาสอน วิธีทำและขั้นตอน ในการทำ ส่วนใหญ่แล้วยายเป็นคนอีสานเด้อแต่ว่า แบบว่าไปไปไปอยู่ในเมียงดนนะจ๊ะ เมนูอาหารอีสานก็จะเป็น แม่ทำให้กินเนาะ อย่างมาอยู่ที่พิษณุโลกไม่เคยทำปลาร้ายายก็ทำ ไม่เคยทำแบบ ปลาร้า แล้วก็อะไรนะปลาจงปลาจ่อม ยายก็มาหัดทำที่นี่ค่ะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า มันมีอ่าวัตถุดิบเนาะ เราก็ต้องเอามาทำก็เหมือนยายจะกินอาหารอีสานยายก็จะเข้าไปดูในช่อง YouTube ว่า อ่าแบบนี้เขาใส่ยังไงเขาทำยังไง ยายก็เลยมาอัดคลิปอัดหน้าตาแต่ไม่ได้ ตอนที่คั้นน่ะลืมลืมนึกไปว่าตัวเองจะต้องมาลองทำคลิปลงในช่องวิดีโอดูซิ ก็เลย มารวบรัดตัดตอนเอาตอนที่มันเสร็จแล้วพี่น้อง ยายก็เลยไม่ไม่ได้มี อ่าในช่วงนั้นให้ดู โอเคคลิปนี้ยายก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยว เราจะไปทำอะไรต่อวันนี้ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ